ประวัติวันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษา คือวันที่พระภิกษุสงฆ์เริ่มเข้าจำพรรษา อยู่ณอารามแห่งใดแห่งหนึ่ง ในระหว่างฤดูฝน กำหนดตั้งแต่วันแรม1 ค่ำเดือน 8 ถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 11 รวมเวลา3 เดือนเต็ม เมื่อครั้งที่พระผู้มีพระภาคเจ้ายังมิได้ทรงบัญญัติการจำพรรษา แก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้น เที่ยวจาริกไปตลอดฤดูหนาว ฤดูร้อน และฤดูฝน พวกชาวบ้าน จึงเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพระสมณะสักยบุตร จึงได้เที่ยวจาริกไปตลอดฤดูหนาว ฤดูร้อน และฤดูฝน เหยียบย่ำพืชพันธุ์ต่างๆ เสียหายเป็นจำนวนมาก และยังเบียดเบียนชีวิตสัตว์เล็กสัตว์น้อยเป็นจำนวนมาก ภิกษุทั้งหลาย ได้ยินชาวบ้านเหล่านั้น เพ่งโทษ ติเตียน โพลธนา จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงปรารภเหตุที่เกิดขึ้นนั้น แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้เธอทั้งหลาย จำพรรษาตลอดไตรมาส วันเข้าพรรษานี้ มีสองอย่างคือ 1. ปุริมิกา วันเข้าพรรษาต้น หมายถึง เมื่อวันเพ็ญอาสาฬหะผ่านไปแล้ว วันถัดไปพึงเข้าพรรษาต้น คือวันแรม1 ค่ำเดือน 8 2. ปัจฉิมิกา วันเข้าพรรษาหลัง หมายถึง ถัดจากวันเพ็ญอาสาฬหะไปอีก1 เดือน พึงเข้าพรรษาหลังคือ วันแรม1 ค่ำเดือน 9 การเข้าพรรษานั้น พระภิกษุต้องอยู่จำพรรษาตลอด3 เดือน ห้ามไปค้างแรมที่ไหน แต่ก็มีกรณียกเว้น สามารถไปค้างแรมได้ เรียกว่า สัตตาหกรณียะ หมายถึง เมื่อมีเหตุจำเป็น พึงไปค้างแรมได้7 วัน ดังมีเรื่องราวดังต่อไปนี้ ในสมัยหนึ่ง ได้มีอุบาสกชื่ออุเทน มีจิตศรัทธาได้สร้างวิหารถวายสงฆ์ไว้ ในโกศลชนบท เขามีความปรารถนาจะถวายทาน ฟังธรรม และอยากพบเห็นภิกษุทั้งหลาย จึงได้ส่งบริวารไปกราบนิมนต์พระภิกษุ บริวารจึงไปกราบนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย แต่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้น ไม่รับกิจนิมนต์ เนื่องจากเวลานั้น อยู่ในช่วงของการจำพรรษา ไม่สามารถไปค้างแรมได้ บริวารจึงกลับไป แจ้งให้อุบาสกนั้นทราบ เขาจึงกล่าวโทษติเตียนภิกษุเหล่านั้นว่า เราส่งบริวารไปนิมนต์แล้วก็ไม่มา ทั้งที่เราก็เป็นทายก ผู้ก่อสร้างวิหาร และบำรุงสงฆ์ตลอดมา ภิกษุทั้งหลายได้ยินคำติเตียนนั้น จึงได้นำความไปกราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงมีพุทธานุญาต ให้สัตตาหกรณียะได้ หมายถึง เมื่อมีเหตุจำเป็น พึงไปค้างคืนได้7 วัน เหตุจำเป็นมี5 ประการคือ 1. ทายกปรารถนาจะถวายทานและฟังธรรม โดยส่งคนมานิมนต์ ทรงอนุญาตให้ไปได้ เฉพาะที่เขาส่งคำนิมนต์มา ถ้าไม่ส่งคำนิมนต์มาก็ไม่พึงไป 2. เพื่อนภิกษุและสามเณรอาพาธ เกิดความฟุ้งซ่าน มีความเห็นผิด ต้องอาบัติหนัก ต้องการทำความบริสุทธิ์ตามพระธรรมวินัย จึงไปเพื่อให้เธอออกจากอาบัตินั้น 3. สามเณรต้องการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ จึงไปเพื่อให้การอุปสมบท 4. บิดามารดาพี่น้องหรือญาติของภิกษุป่วย ไปเยี่ยมไข้ได้ 5. ไปเพื่อทำกิจของสงฆ์เช่น สิ่งก่อสร้างภายในวัดชำรุด แล้วจำเป็นต้องไปหาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆมาปฏิสังขรณ์ เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น ที่ไม่สามารถจะจำพรรษาในที่นั้นๆต่อไปได้ ทรงมีพุทธานุญาต ให้งดการจำพรรษา และให้ไปอยู่ที่อื่นได้ โดยไม่ผิดพระธรรมวินัยคือ 1. ถูกสัตว์ร้ายรบกวน 2. ถูกโจรปล้น 3. วิหารถูกไฟไหม้ หรือถูกน้ำท่วม 4. ชาวบ้านถูกโจรปล้น อพยพหนีไป ทรงอนุญาตให้ไปกับเขาได้ หรือถ้าชาวบ้านแตกกันเป็นสองฝ่าย ทรงอนุญาตให้ไปกับฝ่ายข้างมากได้ หรือถ้าฝ่ายข้างมาก ไม่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็ทรงอนุญาต ให้ไปกับฝ่ายน้อยที่เลื่อมใสได้ 5. ขาดแคลนอาหารหรือยารักษาโรค หรือขาดผู้บำรุง ได้รับความลำบาก ทรงอนุญาตให้ไปได้ 6. ถ้ามีผู้เอาทรัพย์มาล่อ คือต้องการจะให้ลาสิกขา เอาทรัพย์สมบัติที่ไร่ที่นา และลูกสาวมาล่อให้สึก ทรงอนุญาตให้หลีกไปได้ 7. ภิกษุสงฆ์แตกกัน หรือมีผู้พยายามให้แตกกัน หรือทำให้แตกกันแล้ว ไปเพื่อหาทางระงับได้ ส่วนสถานที่ที่ควรจำพรรษานั้น ควรเป็นสถานที่ที่สัปปายะ เช่นเป็นสถานที่ไม่ไกลจากหมู่บ้านเกินไป ไม่ใกล้กับหมู่บ้านเกินไป มีการคมนาคมที่สะดวก ไปมาสะดวก กลางวันคนไม่มาก ไม่พลุกพล่าน กลางคืนเงียบสงบ ไม่มีชาวบ้านเข้ามารบกวน เป็นสถานที่ลับตาคน เป็นสถานที่เหมาะสมสำหรับบรรพชิตผู้รักสงบ ต้องการหลีกเร้น ส่วนสถานที่จำพรรษา ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงผ่อนผันอนุญาตให้จำพรรษา ในที่บางแห่งได้นั้น ในกรณีที่พระภิกษุผู้ที่กำลังเดินทางไป กับพวกเลี้ยงโคต่างๆซึ่งเป็นโคเดินทางหรือหมู่เกวียน หรือโดยสารไปในเรือ เพื่อจะไปยังสถานที่ใดที่หนึ่ง ในขณะเดินทางอยู่ หากถึงวันเข้าพรรษาพอดี ก็สามารถ เข้าจำพรรษาในขบวนเดินทางนั้นๆได้ เมื่อพวกคนเลี้ยงโคก็ดี หมู่เกวียนก็ดี หรือเรือโดยสารก็ดีเดินทางต่อไป ทรงอนุญาตให้ไปกับเขาได้ โดยอธิษฐานพรรษาว่า อิทะวัสสังอุเปมิ แปลว่า ข้าพเจ้า เข้าจำพรรษาในที่นี้ เมื่อถึงตำบลที่พระภิกษุประสงค์จะไป ท่านอนุญาตให้อยู่จำพรรษาในที่นั้นได้ แต่ถ้ายังไม่ถึงตำบล ที่พระภิกษุนั้นประสงค์จะไป พวกคนเลี้ยงโคก็ดี หมู่เกวียนก็ดี หรือเรือโดยสารก็ดี หยุดเดินทางเพราะสิ้นสุดการเดินทาง ท่านแนะให้อยู่จำพรรษากับพระภิกษุ ในตำบลที่หยุดการเดินทางนั้นต่อไป ในกรณีนี้ถือว่า ไม่ขาดพรรษา ทรงห้ามจำพรรษาในที่ไม่สมควรเช่น 1. ในโพรงไม้ เพราะคนทั้งหลายพากันเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า เหมือนพวกปีศาจ 2. บนกิ่งหรือคาคบไม้ เพราะคนทั้งหลายพากันเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า เหมือนพวกพรานเนื้อ 3. ที่กลางแจ้ง เพราะเมื่อฝนตก ก็พากันวิ่งเข้าไปสู่โพรงไม้บ้าง สู่ชายคาบ้าง แลดูไม่งาม ไม่เหมาะสมกับสมณะสารูป 4. ที่ไม่มีเสนาสนะ คือที่นอนที่นั่ง ซึ่งไม่มีที่มุงบัง เพราะจะเดือดร้อนด้วยความหนาวบ้าง ความร้อนบ้าง ทำให้ไม่สามารถบำเพ็ญสมณธรรมได้ 5. ในกระท่อมผี คนโบราณชอบทำกระท่อมไว้ในป่าช้า เพื่อให้ผีอยู่ เพราะคนทั้งหลาย พากันเพ่งโทษ ติเตียนโพลธนาว่า เหมือนพวกสัปเหร่อ 6. ในกรดหรือเต็นท์ เพราะคนทั้งหลายพากันเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า เหมือนพวกเลี้ยงวัว 7. ในตุ่ม เพราะคนทั้งหลายพากันเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า เหมือนพวกเดียรถี เราก็ได้ทราบประวัติความเป็นมาของวันเข้าพรรษามาพอสมควร ซึ่งการจำพรรษานั้น มีวัตถุประสงค์ให้พระภิกษุสามเณร ให้มีเวลาประพฤติปฏิบัติธรรมมากขึ้น ในส่วนของอุบาสกอุบาสิกา สามารถกำหนดเขตการจำพรรษาของเราได้ โดยกำหนดไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ให้ใจเราหยุดนิ่ง อยู่ภายในปริมณฑลแห่งใจ ตลอดทั้งพรรษา แล้วเราจะสมหวังในการเข้าถึงธรรมกายในพรรษานี้